สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมและก็ลูกศิษย์ ที่ติดตามผม นะฮะทั้งทาง YouTube TikTok แล้วก็ทาง Facebook นะฮะ ก็ วันนี้เดี๋ยวมานั่งเริ่มสุขภาพเริ่มดีขึ้นมาแล้ว นะฮะเริ่มอาการเจ็บคอพลังงานเพราะผมทำสมาธิ ช่วงนี้เพื่อเพื่อคลายพลังงานลบที่ผมช่วยคนมาปลดล็อกคนมามันรวม อ่ามันเข้ามาหาผม ผมก็ขับออกไป ดีขึ้นสุขภาพเริ่มดีขึ้น อีกสักสามสี่วันก็น่าจะมาสอนธรรมะได้ปลดล็อกได้เหมือนเดิม โอเค นะฮะ ธรรมะก็เหมือนเดิม จะบอกว่าธรรมะหรือมะละกอ หรือกล้วยน้ำว้า หรือ อยากไปเที่ยวหรืออะไรได้หมดฮะเพราะเป็นภาษา นะฮะ อืม เรากำลังคุยเรื่องสมมุติกันนะฮะ ปรุงแต่ง คิดปรุงแต่งขึ้นมานะฮะ อืม แต่ผมเห็นตัวเองนะพวกคุณทำเหมือนผมไม่ได้นะ ผมเห็นตัวเอง นะครับเห็นตัวเองพูดเห็นตัวเอง คิดเห็นตัวเองนึก เห็น เห็น เห็นร่างกายตัวเองขยับเขยื้อนอย่างเงี้ย อืม ไม่ได้เห็นทางตานะ <laughs> เห็นทาง ปัญญา ปัญญาเขาเรียกว่าอะไร ญาณนะฮะเรียกว่าญาณ ญาณที่อยู่สูงสุดเหนือมโนวิญญาณนะฮะ ไม่ใช่ญาณแบบวิญญาณนะฮะอันนี้เป็นญาณ ที่อยู่เหนือมโนวิญญาณ อ่า เนี่ย ทำไมผมถึงจับหูแก้วอย่างนี้ได้แล้วทำไมผมถึงเลือกชื่อแก้วได้ เนี่ย มันเป็นของมันอย่างนี้ฮะธรรมะ เพราะว่ามันจำได้มีคนสอน ผมเลยรู้ผมไม่ต้องคิดเวลาผมผมจะหยิบมาผมไม่ต้องนั่งคิดนึกแต่ละครั้งว่านี่คืออะไรว่ากูต้องกินยังไง มันรู้ครั้งเดียวแล้วจบ นะฮะตั้งแต่พ่อแม่สอน นะครับเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย มันไม่เคยมีอะไรอยู่จริงๆนะฮะ พุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณตรัสรู้ตรัสรู้ความไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะฮะ เติมลงไปอีกก็คือ ไม่มีอะไรยึดถือได้ นะครับ นะ ก็มันปรุงของมันเองมันคิดของมันเองเนี่ย เออทำไมมันถึงปรุงของมันเองมันคิดของมันเอง มันพอใจไม่พอใจของมันเองเวลามีอะไรกระทบผัสสะทางตาทางหูทางจมูกทางปากทางลิ้นทางกายทางใจเอาก็คนยังไม่ตายอ่ะแล้วก็รู้จักมันแล้วอ่ะ ถูกไหมฮะทารกมันไม่รู้จักนะฮะ มันยังไม่รู้จัก อืม เพราะฉะนั้นธรรมะที่สอนกันพูดกันฝึกกันปฏิบัติกันนู่นกันนี่เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับการไปเอาจิตไปพักสบายสบาย แต่มันไม่ขาดเพราะไม่มีปัญญา เขาเรียกว่าญาณ มโนมันเป็นสบายเฉยๆ เพราะญาณ ญาณปัญญา พัฒนาจนเป็นอาสวะขยญาณมันถึงจะทำลายมโนได้ พัฒนามันต้องเห็นตัวเองอย่างแจ่มแจ้งนะฮะ ไม่ใช่ ปากพูดอีกอย่าง เวลานั้นพูดอีกอย่างนึงไม่ใช่อย่างนั้น เออ มันมีไม่กี่คนหรอกครับที่เข้าถึงตรงนี้จริงๆผมบอกเลย ประเภทเขาโคเนี่ยก็ขนโคนะฮะ อืม นอกนั้นเนี่ยมันหลงหมดแหละหลงรู้หลงคิดหลงจำอยากจะสอนธรรมะ เออ ผมบอกว่าผมหนึ่งเดียว ผมสอนปรมัตถ์ ไอ้สิ่งสมมุติเนี่ยเรารู้จักกันมานานแล้วผมพูดไม่กี่ประโยคคนก็เข้าใจแต่ต้องให้เห็นปรมัตถ์ก่อนปรมัตถ์สัจจะนะฮะ เห็นอะไรก็เห็นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นแหละตรัสรู้อะไรก็ตรัสรู้ความไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> แล้วสิ่งสมมุติอะไร ก็แปลว่า พอเข้ามาความไม่มีอะไรตั้งแต่แรกนะฮะเพราะสิ่งสมมติก็คืออะไรก็ยึดถือไม่ได้ไงฮะ เออตรัสรู้ความไม่มีอะไรก่อน ถึงรู้ว่าอ๋อสิ่งสมมติมันยึดถือไม่ได้ อืม มันจึงเกิดอุเบกขานะฮะ ไม่ใช่ไปพูดเอาไปคิดเอาไปจำที่ปากที่ฟันพูดมันไม่อุเบกขามันต้องอุเบกขาตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะมันไม่มีตัวมโนเท่านั้นเอง อืมผมจึงบอกว่าผมไม่เคยคิดไม่เคยจำไม่เคยอะไรเลย แล้วพวกคุณห้ามจำ สิ่งที่ผมพูดด้วยเอาไปคิดต่อปวดกระบาลตายห่าเลย พวกคุณจะไม่เข้าใจเลยสิ่งที่ผมพูดทั้งหลายเข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงใจจะไม่รู้เลยว่า จะไม่เกิดดวงปัญญาจริงๆมีแต่เกิดสัญญาคิดเอาปรุงแต่งเอา ผมจะบอกนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมยกขึ้นมาพูดชั่วคราวนะฮะอย่าไปจำอย่าไปปรุงแต่งต่อตามที่คุณชอบ ชอบเรื่องปรุงแต่งแล้วปรุงแต่งมาทั้งโลกแล้ว เพราะสิ่งที่ผมสอนจริงๆแล้ว ผมชี้ว่ามันไม่มีอะไรก็จริง แต่เวลามันคิดมันมี นะฮะ นี่คือทำคู่นะฮะ มันต้องมี อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือวิมุตติหลุดพ้นจากธรรมคู่นะฮะ ไม่ใช่ไม่มีอะไรแล้วมึงจบนะ อันนั้นมันคิดเอาว่าไม่มีอะไร คำว่าไม่มีอะไรนี่มันไม่ได้คิด ไม่ได้จำ ไม่มีคำพูดคำอธิบาย เพราะตรงนี้มันถึงสอนกันไม่ได้มันเป็นปรมัตถสัจจะ มันเหนือเหตุและเหนือผลเอาคำพูดมาอธิบายกับมันไม่ได้เมื่ออะไรเอาคำพูดมาอธิบายกับมันมีแล้วแล้วคุณจะยึดติดในคำพูดสิ่งที่มันมีเมื่อหูคุณกระทบเออยึดติดเอาไปปรุงต่อไงไปทำความเข้าใจไง มันเลยเข้าไม่ถึงใจไง เพราะคำว่าไม่มีเนี่ยมันคิดเอาไม่ได้มันจะไปปรุง ไปทำความเข้าใจกับมันไม่ได้ตรงเนี้ยมันเลยสอนกันไม่ได้ นะฮะผมเวลาผมช่วยคนผมถึงไล่ฐานชี้กระแทกกระชากกระตุก เออจนหลุดออกจาก การปรุงแต่งจริงๆนู่นจนมันตั้งมั่นนู่นมันถึงจะเห็น เออมันถึงจะเริ่มรู้มันถึงจะปล่อยขันธ์ห้าเนี่ย โดยเฉพาะสัญญาสังขารวิญญาณนี่ไหลออกไป อืมแยกตรงนี้ก่อน เออ นะครับ นะฮะ ตรงนี้มันถึงเป็นสิ่งสำคัญไงมันไม่ใช่ว่า เราจะไปนั่งสอนกันพูดแปะแอะแอะแล้วคนจะเข้าใจได้นะฮะ อืม อืม แต่ก็เข้าใจได้ถ้าคนนั้นตรัสรู้ธรรมเหมือนผมเนี่ยผมเคยบรรยายธรรมเนี่ยผมพูดเรื่องปรมัตถสัจจะตีคู่ไปกับสมมุติ ลูกศิษย์ฟังฟังแล้วหลุดเลย ผมตรัสรู้ธรรมถึงทำได้นะถ้าไม่ตรัสรู้ธรรมไปจำขี้ปากขี้ฟันใครเขามาพูดไม่มีทางมันจะไม่เกิดอนุสาสนีปาฏิหาริย์เพราะอนุสาสนีปาฏิหาริย์มันจะเกิดจากการตรัสรู้ธรรมเกิดจากปฏิสัมภิทาญาณสี่หนุนขึ้นมาเป็นปัเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะฮะ ถ้าคุณยังไม่มีปฏิสัมภิทาญาณสี่นี่ไม่มีทางยังไม่เต็มตัวนี้อนุสาสนีปาฏิหาริย์ไม่มีวันเกิดขึ้นนะฮะ เออผมจะบอกเพราะฉะนั้น ป อ่า ลืมแล้วเนี่ยมันนึกไม่ค่อยออกบางทีพอจะพูดแล้วมันลืม ปฏิสัมภิทาญาณสี่นะฮะเต็มเมื่อไหร่ นะฮะมันก็จะก้าวเข้าสู่อนุสาสนีปาฏิหาริย์ฤทธิ์ทางวาจาฮะเหมือนพุทธเจ้า เทศสอนสาวก นะฮะ นั่งกันเยอะๆผมก็ทำมาแล้วผมจะบอกเลยไอ้สิ่งเหล่านี้ผมก็ทำมาแล้ว อืม อืม เพราะธรรมะมันไม่ได้เอาไปจำไปบันทึกผมสอนคัมภีร์ไร้ตัวอักษรสิ่งที่พูดไปเนี่ย คุณเข้าใจมันก็ลงหัวมันไม่ได้เข้าใจหรอกมันเข้าหัวหมด อืมเพราะเป็นเพียงภาษาบัญญัติขึ้นมาฮะเราติดในสมมุติบัญญัติหมดเลย นะครับ พอไม่ติดในสมมุติพออย่างนี้จากสมมุติบัญญัติก็ไปนั่งสมาธิหลับตาพยายามอยู่กับธรรมชาติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่อย่างนั้นอ่ะพยายามที่จะไม่คิดไม่ปรุงละทิ้ง หลงหมดเลย ถูกมโนหลอกหมดอ่ะ มันต้องเกิดปัญญาอย่างเดียวปั้นเดียวอ่ะ แยกออกมาเลยนะแยกระหว่าง สิ่งสมมุติกับปรมัตถ์ออกจากกันแล้วก็วิมุตติหลุดพ้นเกิดปัญญาหรือหลุดพ้นออกมานะฮะอยู่เหนือสมมุติสัจจะและ ปรมัตถสัจจะ นะฮะมันถึงจะทำลายจิตมโนวิญญาณได้ไอ้ตัวมโนอ่ะมโนวิญญาณอ่ะ เออ วิญญาณในขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวทุกข์นะฮะ สังขารในขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวทุกข์ สัญญาในขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวทุกข์ เวทนาในขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวทุกข์ เออ รูปในขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวทุกข์แต่ไอตัวมโนเนี่ยคือตัวทุกข์ตัวตัณหาอุปาทานเลยผมจะบอกมันเจาะกันไม่ถึง มันไม่รู้ว่าตัวนี้แหละคือตัวหลง หลงรู้หลงคิดหลงจำทั้งหมดน่ะหลงพระไตรปิฎกหลงปฏิบัติหลงสารพัดสารเพหลงปู่หลงตาผมท้ายเลยร้อยทั้งร้อยน่ะคนที่มาถึงตัวเนี้ยมาเห็นตัวหลงความหลงตรงเนี้ยเนี่ยนั่งนิ่งเลยนะ <laughs> ผมจะบอกเลยเงียบกิ๊บไม่รู้จะไปสอนคนยังไงผมจะบอก อืม ตอนแรกนี่ทำทุกอย่างอะ ทำก็ไม่ได้เลยวนเป็นสากกระเบือยันเรือรบอะพอวันนึงมารู้ว่าตัวเองหลงนั่นเลยปังละ นะฮะถ้าไม่รู้ว่าหลงเนี่ย ไม่มีทาง รู้อย่างเดียวเนี่ยก็หลงไงหลงรู้ไง มันต้องรู้ว่าหลงก่อนหลงอะไรอ่ะมันต้องมีเหตุปัจจัยก่อนรู้ว่าหลงอะไร เออ มันถึงจะไถ่ถอน ตรงนี้ออกมาได้ นะครับ ทำไมหลวงปู่หลวงตา เดินจงกรมมาทั้งชีวิตปฏิบัติธรรมมาเนี่ยบวชมาเนี่ย พอ เข้าถึงความรู้ คือไม่หลงแล้วทำไมอยู่นิ่งๆกันเห็นไหม มันเป็นอย่างนั้นแหละ เออ ท่านก็นั่งขำๆตัวเองอะไรโอ้กูแม่งโง่ตั้งนานมันอยู่ปลายจมูกกูเนี่ยมันพลิกนิดเดียวแต่กูไปทำแม่งมหาสมุทรเลย เออ นึกออกไหมฮะ สร้างแผ่นดินใหญ่ที่จริงมันนิดเดียวมันอยู่ปลายจมูกกูเนี่ย แต่ตอนกูตามหามันเป็นแผ่นดินใหญ่หมดเลย ไปทุกที่ตรงไหนว่าดีๆไปหมดเลย แล้วก็ไม่เคยมีใครสอนตรงนี้ได้สักคน ต้องมาทำเอง มุ่งหาเอง วนเองสุดท้ายก็โอ้โหหลงหมดเลยไอ้ที่มาทำเองหาเองค้นหาเองที่จริงน่ะมันหยุดการแสวงหา แต่มันก็ไม่รู้อีกเขาบอกว่า ไปอ่าน พระไตรปิฎกหนังสือท่านพระเจ้าก็บอกว่าหยุดแสวงหาก็พบนิพพานไอ้หาเอ้ยมันจะหยุดแสวงหายังไงอะ <laughs> ในเมื่อเราอยู่กับขันธ์ห้ามาตลอดอยู่กับมโนมาตลอดมโนมันก็ รู้ทุกอย่าง พอบอกว่าไม่รู้อ่ะมันก็งงไงมโน มันก็พยายามพยายามเรียนรู้เรื่องธรรมะไง พอมันรู้แล้วมันก็สร้างวิบากให้ตัวเองมันก็ออกจากความรู้เรื่องธรรมะของมันไม่ได้ไอ้ตัวมโนน่ะมันก็คล้องอยู่พอมันคล้องอยู่มันรู้เยอะๆมันอยากสอนคนเนี่ยอย่างเนี้ยอยากตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ ผมจะบอก อืมแต่หารู้ไหมว่าจำทั้งนั้นเลย ผมจะบอกว่าถ้าคนไม่ได้ตรัสรู้ธรรมจริงๆเนี่ยไม่สามารถสอนใครจบได้นะฮะ ผมจะบอกไปไม่ถึงดวงดาวนะฮะ ไปไม่ถึงที่สุด เออ เพราะธรรมะมันมันต้องชี้กันอย่างเดียวนะฮะมันไปสอนไปนั่งเล่ากันไม่มีวันจบนะฮะ ยกเว้นอนุสาสนีปาฏิหาริย์แบบพุทธเจ้าเท่านั้นเอง นะครับ แบบอาจารย์วิทย์อ่ะยกตัวเองขึ้นมาหน่อยเพราะว่าผมทำมาเยอะมีสักขีพยานด้วย นะฮะ แล้วก็เข้าไปช่วยตรงๆอันนี้เยอะสุด การเข้าไปช่วยตรงๆแต่เพราะผมทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วเป็นธรรมทูตดึงคนออกจากวัฏฏะ ดึงคนให้มีปัญญา อ่า แต่ก็ทุกคนน่ะ ไม่ใช่หล่อๆแหล่ๆมหาจารย์วิทย์เนี่ยเพราะว่าชีวิตคุณเกิดมาครั้งเดียว ไม่ใช่ไม่ได้อยากจะได้เร็วๆอยากจะซื้อได้เงินอยากจะได้ง่ายๆอยากจะนอนอยู่บ้านแล้วบรรลุธรรม อยากจะนู่นอยากจะนี่เพราะคุณไม่เข้าใจจุดนี้ อืมแล้วเวลาผมเข้าไปช่วยคนผมต้องรับพลังงานของพวกคุณเวลาผมปลดล็อกเด้งมาหาผมหมดอ่ะ อืม มันก็ทำลายร่างธาตุขันธ์ผมไหมสุขภาพใจผมมันไม่มีอะไร ผมบอกเลย ทุกวันนี้ผมไม่ค่อยรับงานหนัก เพราะผมต้องถนอมธาตุขันธ์ผมทำทำงานใหญ่ไงผมต้องสร้าง center ใหญ่ที่สกลนคร แล้วก็ เทพสถิตต้องหาคนมีคุณธรรม มาช่วยสานต่อถ้าไม่ได้ก็ช่างมันปล่อยให้มันตายไปกับเรา ไม่มีใครทำตรงนี้ได้เพราะผมคัดผมสร้างมาหลายคนนะมัน มันไม่มีคุณธรรม มันยังมีกิเลสข้องอยู่ มันไม่มีอุดมการณ์ที่แท้จริงนะฮะ ครับ โอเค เพราะฉะนั้น ทุกอย่าง ที่พูดมาวันนี้นะ คิดอย่างมีสตินะฮะถ้าจะใช้ความคิดคิดอย่างมีสติ อ่าปรุงแต่งอย่างมีสติควบคุม มีปัญญาควบคุมปัญญาระดับ ระดับมรรคมีองค์แปดอะนะฮะถึงจะไม่สูงสุดก็ใช้ตรงนี้พิจารณาเอา อันไหนจริงอันไหนปลอมในโลกโซเชียลมันมีนักสอนธรรมะเยอะแยะมากมายเลยคุณแยกให้เป็นแล้วคุณอธิษฐานจิตเลยนะผมจะบอกนะขอเจอผู้รู้ ของจริง แล้วขอให้เราได้ได้ดวงตาเห็นธรรมอธิษฐานไว้เวลาใจคุณสงบนะฮะ ตัวนี้สำคัญผมจะบอกถ้าใครปรารถนาสิ่งนี้นะฮะแล้วคุณจะเจอของจริงสักวันผมกล้าท้าให้เลย เพราะลูกศิษย์ผมบางคนเนี่ยอธิษฐานเลย ปั๊บสองสามวันเจอคลิปอาจารย์เลยโอเค งั้นคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้นะฮะ เบอร์โทรของอาจารย์วิทย์ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ เบอร์โทรอีกเบอร์ของคุณบัวก็ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด เก้า หก เจ็ด สี่ อ่าก็ทางไลน์นะฮะ ใครอยากจะ สนับสนุนร่วมทำบุญร่วมเผยแพร่สถานธรรมที่สกลนคร นะฮะ ที่เทพสถิต อุทยานป่าหินงามก็ติดต่อมาทางไลน์นะฮะทุกบาททุกตามันจะอยู่ในรายชื่อหมดนะฮะที่คุณจะทำผมจะแจงทุกขั้นตอนนะฮะ และผมไม่ไม่เอาเงินที่ญาติธรรมมาทำเนี่ย เออ ผมจะแจงไม่หมดเลยไม่เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่าย คือจะใช้ในเรื่องงานพวกนี้นะฮะ ครับผมผมจะใช้เรื่องใดผมจะบอก นะครับโอเคงั้นคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ